พญานางไฟใหญ่ไฟผาแดงนางไง กาฬสินธุ์นะครับแข็งแข็งกาฬสินธุ์อาจารย์ครับนั่นแหละ ละในตอนนี้กวนสิพาพ้นง่ายไก่พาพงไปกามทงเพื่อเขาอยู่เมืองหงทางเมืองทองแก้วไก่สิไปพุ่นก่อนเฮา พวกเพหน้าบัดพากันก้าวย่องให้ตองเบิ่งบังไฟแสนหาสายแน่นผ้าแดงที่แข็งเขา บ่มี ได้ ในตอนนี้ไทยคุณเอาบังไฟขึ้นมาเทียมแล้วกาดห่างเบิ่งทางว่าทางห่าง หูกระนวลลูกโอสงามโก ผู้สุทาง เดี๋ยวเบิ่งหางไม่ก็ป้องเวียงขอพ่อกำกึ่งทางหัว ตัวเราคิงก็งามดีกับมอมสูงบัดยามเออผู้งเออ อันนี้ก็แม่ ขึ้นสูงสูงเด้อลา อย่าลงมาขายหน้าพี่ให้ได้ไอ้คนดีมาเป็นเมียอยู่สอนสิมีอ่อนเจ้าผู้เดียว เพิ่นยังว่าคือที่หนึ่งในเป็นต่อบ่มีรอง คือที่สองแม่นผู้ใดก็ยอมแพ้ คือที่สามขึ้นแล้วลงมาแย่ฝูงคนดูอยู่ใต้ล่างคือที่สี่ฝูงหมูสาวแม่ห่าง ได้แงนหน้าคอนำ คือที่ห้าพากันอกชอกช้ำแล้วแตกครึ่งเป็นผุยผง คนเขาเอาลงตุ่มกับพองเสีย ดอกเงินเออย้อน คืบที่หกตกลงดินแล้วโง่ขึ้นกายหัวคนนอแตกเดือนคืบที่เจ็ดไปลอยลอยอ่อนนะเขาเลยท่าตัวพานั้น คืบที่แปดฟังเสียงดังจันจันจีนายร้องอยู่ถึงหัว เห็นแต่คนหัวหนัวไปเบิ่งดาวโอ้ยอยู่ถึงฟ้า คืบที่เก่าผู้สาวลืมผืนผ้า งูเฮแลนน้ำเบิ่งคืบที่สิบหางบ่ทันมุมข้างบัดหัวทิ่มไว้ ลง คือสิบเอ็ดเพิ่นมาเบ็ดคงนงขามทุงจนป่าควร คือสิบสองผู้สาวสวนเมื่อยามอยากห่วมนอน อยู่ในหมู่เง คือสิบสามจนพี่แน่เลื่อมผ้าอังสากะฟ้าวแลนคือสิบสี่ปุงแม่มานออกลูกน้อยพอเสียงกองแตกกระจาย คือสิบห้าพอแต่ใหญ่จากทางบัดญาติทวนเวียนควรจวนตะวันลงแรงจังอวยงูขึ้นควง คือสิบหกเจ้าของที่หก ฟังเสียงดังอยู่กับพี่พ่อแม่เอ้ยมาตกสู่ความบ่ดี ยานบ่มีนอบ่อนใด โอ้ยนาง นอ ไอ้สมอนเขาพรพร โอ้ย ละนา ลานนาม เป็นได ลูกศิษย์พญายลำเนี่ยนี่ เฮ้ยเนาะโอ้ยขีดเห็นเนี่ยว่ามานั่งหลังเวทีเนี่ยแม่โอ้ยเขาคือกินหอนย่ายสวยแต่เอามาท่าแป้งให้ข่อยแม่มือเปิดวงใหม่ๆแม่แป้งแม่เยอะแม่รูปเอาสันว่า โอ้ สมัยเนี่ยไปจนอีจนเมื่อยละไปน้ำมอลำก็ได้ น้ำมีพกเนี่ยศิลปินผู้ไทยต่อกับอยู่น้ำศิลปินพอยีวิรพงษ์นั่นแหละ ไปอยู่น้ำมีหก พอยีวิว่าเมื่อไรสดซอยเพิ่นมันว่าอย่าไปใส่ลูกว่าสันว่า อยู่น้ำพอนี่แหละว่าสันว่าไปบอกเขาว่าสันผู้ใดเสียบ่ได้มาอยู่น้ำพอขึ้นมาอยู่น้ำพอคือเก่าว่าสันว่าว่าอย่างไรล่ะ ครับสวัสดีครับ ครับครับ โอ้ยข่อยสิว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมีผู้ว่าเดี๋ยวผู้ว่าว่านั่งก่อนข่อยก็ตายทันตัวเนาะ เอ้ยเนาะ นิทานขอนแก่นในบ้านก่อนหนึ่ง นิทาน อวสานแล้ว สรุปลงสิได้อวย สุริโยกะส่องแจงเออมาแล้วผัดแม่นย่ำหลานสิพาพวกท่านพ่อและแม่อาอาว ม่วนผู้สาวหญิงชาย หญิงชาย บ่าวขนองผู้มาจอง ลาเด้อพ่องสุมเสือแถวเฮากำทุกฝ่ายจบขบวนบอลไทย ศิลาแล้วแม่นสู่คน ผู้มีหน้ากะเลือนล้น ให้มีมากเต็มสางปวงสาวนางให้มีแฟน มีแฟนเกี่ยวแขนบัดนอนสอน ยามกินนอนเสมอดามมีเมียงามไม่เฮียงฟางเงินสตางบาทแบ่งอย่ามีแห้งให้ตึมเต็ม ไข่โควิดอย่ามาตวงสิมัวหมอง อย่ามาปาน โอ้ยก่อนลำประเทศเสียเสียพ่อใหญ่เพิ่นแต่งตัวอยู่นี่ ได้ซ้ำนี่ล่ะ เอาครับครับอาจารย์ครับอำลาพระจากสันนี่แหละครับผมสวัสดีครับขอพรจากหลวงพ่อใหญ่ตาตะพนไปล่ำทางได้เกิดหัวหน้าคนแพงล่ำได้มันม้วนเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ครับ อาจารย์ครับ